สำหรับนาทีแรกเลยนะคะ ที่รู้ว่าติด BBA จุฬาเนี่ย รู้สึกดีใจมากๆเลยอะค่ะ ที่บ้านดีใจมากเลยค่ะ ทุกคนโทรมาแสดงความยินดีแบบรับสายไม่ทันเลยอะค่ะ นึกถึงคุณพ่อคุณแม่เป็นอันดับแรกเลยอะค่ะ แล้วก็ครูฮ้วงค่ะ ขอบคุณคนเหล่านี้จริงๆที่คอยให้การสนับสนุนหนูมาโดยตลอด ทำให้หนูมีวันนี้ได้อะค่ะ เป็นจุดตัดสินอนาคตเราเลยก็ว่าได้อะค่ะ เราใช้เวลาประมาณไม่กี่เดือนถึงปีอะค่ะในการเรียน SAT แต่ว่าคณะที่เราเลือกอะค่ะ มันจะอยู่ติดตัวกับเราไปตลอดชีวิตเลย ก่อนเรียน SAT เนี่ยหนูมีปัญหาหนักมากเรื่องด้าน grammar แล้วก็ตัว writing อะค่ะครูฮ้วงจะสอนแต่ละเรื่องแยกเป็นเรื่องๆทำให้เราสามารถหาได้ว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็วเลยอะค่ะ อยากจะขอบคุณครูฮ้วงนะคะ ที่คอยสอนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนในแคมปัสมาโดยตลอดนะคะ ครูฮ้วงเขามีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีทำให้เขารู้เลยว่าเด็กคนเนี้ยจุดอ่อนอยู่ตรงไหนต้องแก้ยังไง แล้วก็ระบบหลังบ้านของครูฮ้วงเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยอะค่ะ มีแอดมินคอยตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยทำให้เราสามารถได้คำตอบตอนที่เราอยากอ่านหนังสือเลยก็ว่าได้ค่ะ